ค่อนข้างที่จะร้อนแรงหลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการออกมาแถลงสำนวนคดีของคุณแตงโมครับ
ใช่ค่ะ
บุคคลแรกเลยที่มีการออกมา
แสดงความคิดเห็นก็คือคุณเบิร์ตนะคะ
ครับ
ก็แฟนของคุณแตงโมเนี่ยก็มีการเดือดเลย หลังจากที่คุณตำรวจนี่มีการสรุปว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ยเป็นอุบัติเหตุ แล้วก็เกิดจากความประมาทของผู้ต้องหา และสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยคือเอ่อการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำค่ะ ก็เลยมีการออกมาโพสต์ดังภาพดังกล่าวนะคะ ก็คือเขียนว่าอุบัติเหตุปุ๊บปุ๊บดิลองเป็น เหมือนแบบประมาณว่าบุพการีของเขาสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ควยอ่ะด่าประมาณนี้เลยนะคะ
อ่า
ทางอ่ะค่ะ
แต่นอกเหนือจากคุณเบิร์ตแล้วนะครับก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณต่ายสายทานนะครับก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของตัวเองเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีการแถลงสรุปคดีสำนวนคดีของคุณแตงโมนิดานะคะ ก็มีการบอกว่าให้สรุปสั่งฟ้อง หก ผู้ต้องหาประกอบด้วย ห้า คนบนเรือ แล้วก็ที่ปรึกษาที่เป็นกุนซือ ในข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำให้ต่ายสายทานค่ะนิยมการอดีตดาราและอาสาสมัครกู้ชีพ มูลนิธิร่วมกตัญญูมีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะระบุว่าคลิปที่เอามาเนี่ยแถลงต่อชาวโซเชียลเคยเห็นกันแล้ว มีทุกคลิป แต่คลิปนั่งฉี่เกาะขาแซนทำไมไม่มี ซึ่งสำคัญมากทรายในรองเท้า แผลแต่ละคนมาจากไหน กุนซือคือใคร ทำไมต้องโกหก การเก็บหลักฐานตั้งแต่เรือ การตรวจแอลกอฮอล์และเส้นผมโรเบิร์ต การทิ้งหลักฐานลงในน้ำ และสุดท้าย การให้การเท็จคืออะไร ถ้าเป็นแค่อุบัติเหตุ มีในใจอีกหมื่นล้านคำที่อยากถามค่ะในในขณะที่ทางด้านของหนุ่มไทยเอกพันธ์นะคะ ก็มีการออกมาแสดงความเห็นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นนักแสดงชื่อดังและจิตอาสาหนึ่งในกู้ภัยค่ะ ที่ได้พบร่างไร้วิญญาณของแตงโม ที่ลอยขึ้นเหนือน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคนแรกๆ ก็มีการเปิดใจค่ะว่า หลังจากฟังการแถลงสรุปสำนวนคดีแตงโมเสร็จก็เกิดข้อสงสัย ติดใจรอยแผลใบพัดเรือว่า จากที่เห็นตอนแรกผมว่าเอาเรื่องบาดแผลทางตำรวจบอกว่าโดนใบพัดเรือ โดยตำรวจบอกว่าเรือเนี่ยจะวิ่งช้าประมาณสิบน็อต ถ้าวิ่งเร็วกว่านั้น คนตกจากเรือปุ๊บ จะถอยห่างจากเรือไปเลยทันที แต่นี่ตกลงมาช้า พอตกลงมาปุ๊บ สามารถที่เครื่องของเรือเนี่ยจะดูดขาน้องเข้าไป แต่ทุกคนเนี่ยคือกังขากับแผลที่เป็นเส้นตรง แต่ใบพัดเรือเนี่ยมันไม่น่าจะทำให้มีแผลลักษณะแบบนั้นแต่เขาแถลงออกมาแล้วอ่ะเราก็ต้องยอมรับ ถึงจะคาใจว่ามันเป็นไปได้ยังไงค่ะ แต่ผมเนี่ยอยากจะฝากถึงคุณแม่ด้วยนะครับ เรื่องกำลังจะคลี่คลายจะจบแล้วเนี่ย ผมขอคุณแม่อย่างหนึ่ง คุณแม่อย่าไปฟ้องเลยกับทุกๆคนที่คุณแม่บอก จะให้ทนายของคุณแม่ฟ้องคนนู้นคนนี้ เจ็ดสิบกว่าคน ผมว่ามันไม่ยุติธรรม ทุกคนที่เขาออกมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยออกมาหาข้อเท็จจริง ความจริงที่เกิดขึ้นกับน้อง เขาแค่พยายามจะหาหลักฐานต่างๆมาให้ตำรวจเพื่อที่บางทีกำลังหลงทางหรือว่าอาจจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เหมือนกับว่าออกมาช่วยมากกว่าค่ะ